เพลงจำขึ้นใจนะครับซิงเกิลแรกในปี 2022 ของ ASIA7 สังกัดค่าย G-Lab นะฮะวงดนตรีแนว Asian Pop Fusion กับการผสมผสานดนตรีไทยพื้นบ้านเข้ากับดนตรีสากลอย่างกลมกล่อมเลย แล้วก็มีเอกลักษณ์นะครับจากฝีมือของ 8 สมาชิก ออย โยเย่นะฮะต้น โอม สุนทร บูม ดิว แล้วก็โน้ตนะครับ เรื่องคุณภาพต้องบอกว่าไม่ต้องพูดถึง เพราะว่าการันตีคุณภาพอยู่แล้วนะครับ นอกจากนี้ก็ยังได้รุ่นพี่มากความสามารถแพทวง Klear เข้ามาร่วมงานในฐานะโปรดิวเซอร์ด้วย แล้วก็ร่วมเขียนเนื้อเพลงถ่ายทอดอารมณ์ความเจ็บปวดเอาไว้ได้อย่างชัดเจนไปลองฟังกันดูฮะ
สวัสดีค่ะ อ่ะก่อนอื่นค่ะแนะนำตัวกันสักหน่อยค่ะ
พวกเราวง ASIA7 นะคะ จากค่ายจินแลบค่ะ
อืม กับการรวมตัว8คนค่ะแต่ละคนก็มีการเล่นดนตรีที่หลากหลายเลยเนาะทั้งแบบเครื่องดนตรีไทยดนตรีสากลเอง
เราเรียนอยู่ที่เดียวกันหมดเลยค่ะ ที่วิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
อืม
ก็คือเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกันมาหมดเลยค่ะ
ค่ะอา
แล้วก็ได้รวมตัวกันโดยมีคนหลอกไปหนึ่งคนค่ะ ก็คือคนนี้นี่เองก็คือ
ค่ะ อา
เป็นบุคคลที่หลอกทุกคนเข้ามาอยู่ในนี้ค่ะ
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าพวกเราเนี่ยทำเองนะครับเป็นศิลปินอิสระมาประมาณเกือบ 4-5 ปีนะครับแล้วก็มีอัลบั้มเป็นของตัวเองนะครับมีคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มได้ไปทัวร์นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับแต่ทีเนี้ยอันนั้นพวกเราลงขันทำงานกันเองเก็บตังค์กันเองแต่เนี้ยพอเรามาอยู่เป็นศิลปินที่อยู่ในค่ายจินแลบแล้วเนี่ยทุกอย่างมัน
อืม
มี กระบวนการแล้วก็มีคน support เยอะแยะมากมายครับทำให้เราไปโฟกัสในเรื่องเพลงการทำงานอย่างเดียวเลย
อืม
ซึ่งมันก็ดีมากๆเพลงนี้ขอเล่านิดนึงครับเพลงนี้เราได้พี่แพทวง Klear นะครับมาเป็น Producer ด้วย
อืมอือฮึ
ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานที่ค่อนข้าง
แปลกใหม่สำหรับเรานะ
แปลกใหม่สำหรับพวกเรานะครับรวมทั้งเรื่องของการเกลาเนื้อร้องเนาะ
อืม
อืม
การ วิธีการร้องวิธีการถ่ายทอดอารมณ์พี่แพทก็เข้ามาช่วย
อืม
mood and tone เยอะแยะ
เนื้อหานะคะก็เป็นเรื่องราวของผู้หญิงนะคะที่เป็นสาวต่างจังหวัดแล้วก็มีแฟนนะคะมีคนรักแล้วก็
อืม
รักกันมากแล้วก็แฟนเขาก็ไป
ทำงาน
ทำงาน
อืม
ที่แสนไกลนะคะแล้วก็สัญญากันไว้ว่าเดี๋ยวจะกลับมาส่งเสียเลี้ยงดูจะกลับมาอยู่ด้วยกันนะเรามีชีวิตด้วยกันแต่สุดท้ายเนี่ยก็หายไปเลย
อืม อืม
โดนเทนะคะผู้หญิง
เพลงเนี้ยมันไปสู่คนฟังโดยการตีความของเนื้อเรื่องวิธีการเล่าเรื่องอะไรเงี้ยครับมันก็เลยออกมาในลักษณะของความเป็นตลกร้าย
อืม
นะครับหักมุมบ้างนิดหน่อยตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เฉลยว่าอุ๊ยทำไมถึงจำขึ้นใจ
อืม
ขอบคุณที่ติดตามชม Good Morning Insight ทาง True Insight ของเราด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกการรับชมแบบสด ๆ เลยละค่ะ ยังสามารถกดไลค์ในแฟนเพจใน Facebook ของเราที่ True Insight ได้ รวมถึงลิงก์อื่น ๆ ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ